สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Focal Point นะครับ สี่เรื่องพื้นฐานนะครับของ Focal Point ที่มือใหม่ควรรู้นะครับ เรามาดูกันนะครับ Focal Point คืออะไรนะครับ Focal Point คือจุดศูนย์รวมความสนใจของภาพนะครับ ที่สายตาของผู้ชมจะไปอยู่ตรงจุดจุดนั้นนะครับ จริงๆมันก็คือจุดโฟกัสนั่นแหละนะครับ ก็อย่างเช่นภาพด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ถ้าเราไม่เล่าเรื่องเนี่ย มันก็เป็นหมู่บ้านธรรมดานะครับ อันนี้เขาเล่าเรื่องโดยการมีองค์ประกอบภูเขาล้อมรอบนะครับ ภาพก็เลยน่าสนใจมากขึ้น ก็คือหมู่บ้านที่มีภูเขาหิมะล้อมรอบนะครับ ในที่นี้เนี่ย Focal Point ก็คือหมู่บ้านนะครับ แต่การถ่ายภาพของภาพนี้นะครับ เป็นการเล่าเรื่องโดยการเอาภูเขามาล้อมรอบนะครับ ถ้าเราไปยืนอยู่ในหมู่บ้านแล้วเราถ่ายเนี่ย มันก็จะธรรมดาไป มันไม่ได้เล่าเรื่องนะครับ ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเล่าเรื่องเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่ามีตึกอยู่ตรงกลางตรงนั้นนะครับ มีเหมือนหอคอยสูงๆนะครับ เขาก็เล่าเรื่องโดยการใช้เส้นนำสายตานะครับ เส้นนำสายตาปกติเราจะเห็นเป็นราวบันได เป็นรางรถไฟ เป็นถนนนะครับ อันนี้เขาใช้เรือที่จอดต่อๆกันนะครับ พุ่งไปหาหอคอยอันนั้นนะครับ ก็คือใช้กฎของเส้นนำสายตานะครับ เหมือนกันเขาใช้บรรยากาศโดยรอบเพื่อเล่าเรื่องไปหาตึกตึกนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแม่น้ำด้านหน้าแล้วก็มีเรือจอดนะครับ เรือก็เป็นเส้นนำสายตาไปหาตรงนั้นนะครับ ก็เช่กำลังพูดถึงการเล่าเรื่องในภาพนะครับ ที่มี focal point นะครับ แล้วใช้บรรยากาศโดยรอบเป็นตัวช่วยในการโฟกัสไปที่ focal point นะครับ จะไม่ใช่การถ่ายรูปเดินไปเจอตึกตึกนี้แล้วถ่ายรูปตึกมาแล้วก็เสร็จ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ต้องใช้ background ต่างๆ เป็นตัวประกอบนะครับ เป็นตัวประกอบเพื่อเล่าเรื่อง focal point อีกทีนะครับ เรามาดูแบบต่อไปนะครับ focal point มีผลอย่างไรต่อการจัดองค์ประกอบภาพนะครับ เมื่อเรารู้ว่าเราต้องการให้วัตถุหรือบุคคลเป็นจุดสนใจนะครับ อย่างอันนี้ก็คือบ้านนะครับ เราก็ จะจัดวางตำแหน่งของตัวแบบ นะครับ จึงต้องคิดเรื่องราวและภาพนำภาพมาประกอบอย่างเช่นอันนี้ก็คือ ตัวแบบก็คือบ้านนะครับ แล้วเราเอาส่วนอื่นมาประกอบเพื่อสร้างความสัมพันธ์กันนะครับ เป็นบ้านที่ โดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลาง ภูเขาที่มีลมแรงนะครับ แล้วก็มีแสงอาทิตย์เห็นไหม นะครับ จัดวางตัวแบบให้อยู่ตรงจุดสนใจส่วนใหญ่ก็จะเป็นตรงกลางนะครับ เพื่อให้มีจุดสนใจนะครับ แล้วใช้ พื้นหลังช่วย แต่พื้นหลังต้องไม่รบกวนนะครับ หรือดึงความสนใจออกไป นะครับ ถ้า เป็นบ้านหลังนี้โอเค กับภาพนี้ แต่ถ้าปรากฏ พื้นหลังเป็น มังกรกำลังบินอยู่ โอ้ มังกร เด่นกว่านะครับ ถือว่ามังกรรบกวน นะครับ ฉะนั้นเราต้องการ focal point อยู่ที่บ้านนะครับ background ต้องไม่เด่นกว่าบ้านนะครับ สีสันก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าควรใช้สีประมาณไหนก็แล้วแต่กฎเราว่าเราจะจัดวางสียังไงให้เหมาะสมรวมถึงเส้นนำสายตาด้วยนะครับ อันนี้ก็มีเส้นนำสายตาอยู่มีถนนด้านขวา วิ่งไปหาบ้านนะครับ หรือว่าเป็นเส้นขอบฟ้า เส้นขอบภูเขาที่วิ่งตัดเข้ามาหาบ้านก็ได้นะครับ ต่อไป นะครับ การจัดวางตำแหน่ง ต้องอยู่ตรงจุดสนใจนะครับพื้นหลังไม่รบกวนเหมือนสักครู่นี้ที่บอกไปแล้วนะครับ มีสเปซนะครับ อันเนี้ยจริงๆแล้ว ตัวแบบเนี่ย ก็คือดอกไม้ที่อยู่ในตะกร้า แต่องค์ประกอบ รอบๆเนี่ยก็คือดอกไม้ดอกเดียวกันด้วยนะครับ แต่เขา จัดวาง โดยการทำให้เบลอนะครับ ดอกไม้เหมือนกัน ดอกไม้อยู่ในตะกร้าจะเด่น เพราะว่าไม่เบลอนะครับ ส่วนดอกไม้ที่อยู่ข้างนอกตะกร้าจะเบลอทั้งหมด นะครับ ทั้งๆที่เป็นสีสีเดียวกันขนาดเท่ากันนะครับ เพื่อส่งเสริมให้ตัวแบบเด่น นะครับ ถ้าถ่ายมาแบบชัดหมดรูปนี้ถือว่า background จะรบกวน นะครับ อันนี้เรา ดอกไม้มันเหมือนกัน ฉะนั้นก็เลยถ่ายแบบ หน้าชัดหลังเบลอนะครับ ปกติ 2-3 รูปที่เราผ่านมาจะเป็นการถ่ายแบบชัดหมด นะครับ แต่อันนี้ ชัดหมดไม่ได้ background รบกวนนะครับ จะทำยังไงให้ focal point เด่นก็คือ เบลอทั้งหมดให้ได้นะครับ มาดูต่อไป เลือก Focal Point อย่างไร นะครับ คิดง่ายๆก็คือ อยากให้คน ดูเห็นอะไรบ้างนะครับ อยากให้ผู้ชม เห็นอะไรบ้างนะครับ ก็ ซึ่งปกติแล้วสิ่งที่จะนำมาเป็นตัวแบบ ก็จะได้รับความน่าสนใจจากช่างภาพอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นถึงความสวยงามความแปลก หรือตัวแบบตัวนั้นกำลังสื่อสารเรื่องราวอะไรอยู่นะครับ สังเกตในรูปนี้เนี่ย ดอกไม้ก็เด่นนะ ดอกไม้ก็เด่น คนก็เด่น นะครับ เหมือนจะ ดอกไม้นี่ก็เป็นใช้สีที่โดดออกมาเลยนะครับ โอเค ด้านซ้ายไม่เด่นเพราะว่ามันเบลอออกไปนะครับ แต่อันนี้ คนเด่นมากขึ้นเพราะว่า คนมีแววตาเหมือนกำลังสื่อสารอะไรกับเราอยู่นะครับ ดอกไม้ไม่ได้สื่อสาร นะครับ ก็ ตัว focal point ก็เลยเป็นคนนะครับ ไม่ใช่ดอกไม้ นะครับ ดอกไม้ก็ถูกจัดไว้วางที่ขอบๆนะครับ แล้วก็คนก็ไว้ตรงกลางนะครับ พร้อมที่จะสื่อสาร นะครับ focal point จึงอยู่ที่คนนะครับ ต่อไป มาดู สุดท้ายอย่างที่ 4 อย่างที่ 4 เนี่ย จะบอกองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ หนึ่งเลยเส้นนำสายตา ช่วยนะครับ จริงแล้วเราก็จะถ่ายจากรูปนะครับ ก็คือ ภูเขาน้ำแข็ง อันนี้นะครับ มีน้ำอยู่นะครับ แล้วก็เส้นนำสายตาไปหา ภูเขาหินนะครับ แล้วก็มีเหมือนแสงจากดวงอาทิตย์ด้านซ้าย มานะครับ อันนี้ก็คือ เส้นนำสายตาอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เส้นนำสายตามันจะไม่ตรงนะ มันก็ ขรุขระได้นะครับ การจัดวางตำแหน่งนะครับ เป็นแบ่งใช้กฎ3ส่วนนะครับ เป็นท้องฟ้า1ส่วน พื้นน้ำ2ส่วน พื้นดิน พื้นน้ำแข็งเนี่ย2ส่วนนะครับอันนี้ก็เข้ากฎอยู่2อย่าง เส้นนำสายตากับ การจัดวางตำแหน่ง กฎ3ส่วนนะครับ โอเค ภาพถัดไป นะครับ อันนี้ก็ การวางตำแหน่งนะครับ อันนี้คือการใช้สีด้วยนะครับ ดูการใช้สี เขาใช้สีโทนเดียวกันนะครับ ครั้งที่แล้วที่เราพูดเรื่องสีนะครับ การใช้สีแบบนี้ทำให้ภาพโดดเด่นขึ้นมานะครับ เขาวางตำแหน่งให้คนอยู่ ศีรษะคนอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ focal point อยู่ที่คนกำลัง จับดอกไม้นะครับ ซึ่ง ดอกไม้ไม่ใช่ background 100% นะครับ แบบดอกไม้ ก็เป็นส่วนสำคัญด้วยในการเล่าเรื่องภาพนี้นะครับ ก็จะเป็นดอกไม้ที่คนถืออยู่รวมถึง ดอกไม้ด้านบน นะครับ องค์ประกอบภาพ พื้นหลังจริงๆก็คือ หินด้านหลังนะครับ เป็นบ้านด้านหลัง นะครับ ก็ focal point อยู่ที่คนนะครับ ตัวรองอันนี้ก็มีก็คือดอกไม้นะครับ แล้วใช้สีที่เพื่อดึงดูดความสนใจนะครับ ไม่ใช้สีสดนะครับ เอามาดูต่อไป อันนี้ก็ใช้สีเล่าเรื่องเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้ดูโดดเด่นนะครับ อันนี้จะเป็นใช้สีโทนเดียวกัน นะครับ เป็นสีส้มสีเหลืองนะครับ เป็นสีโทนเดียวกัน แต่ว่าหลายๆเฉดสี หลายๆโทน เป็นสีใกล้เคียงกันนะครับ แต่จริงๆแล้วมามองเป็นโมโนนะครับ แล้วก็ ดวงอาทิตย์กำลังตกดิน แต่มีองค์ประกอบก็คือสะพานเส้นนำสายตาไปหาดวงอาทิตย์ นะครับ ต่อไปครับ มุมมองของภาพนะครับ เรือ อันนี้จริงๆจะอยู่ ถ้าเรามุมมองคนธรรมดาเนี่ย เราถ่ายรูปเรือเนี่ยก็จะธรรมดาเป็นเรือ อยู่กลางทะเลปกติ นะครับ แต่ว่า เราเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมสูงกดลงมานะครับ ก็จะได้ ความโดดเด่นนะครับ จุดสนใจกลายเป็นทั้งๆที่ เรือเล็กมาก นะครับ เรือเล็กมากก็ เป็นจุดสนใจได้นะครับ เป็น focal point ได้นะครับ รวมถึงการใช้สีตรงข้ามกันนะครับ เรือสีเหลืองอันเดียวนะครับ ตรงข้ามกับสีฟ้าทั้งหมดนะครับ ทั้งภาพเลยเป็นสีฟ้านะครับ เป็นโทนฟ้านะครับ ก็ทำให้ focal point โดดเด่นนะครับ focal point อันนี้เด่นมากเพราะว่า เล็กแต่ทำให้เด่นได้นะครับ ปกติ focal point จะใหญ่สุด นะครับ อันนี้ focal point เล็กสุดเลยนะครับ แต่ว่าดึงดูดความสนใจได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดโฟกัสจุดเบลอร์นะครับ ก่อนนี้เราได้เจอภาพไปแล้วจุดโฟกัสจุดเบลอร์นะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างง่ายใช้กันบ่อยนะครับ ถ่ายอะไรก็ตรงนั้นก็ชัดที่เหลือเบลอให้หมด นะครับ ประมาณนี้ ก็ ทำให้ตัวแบบเด่นขึ้นมานะครับ ที่เหลือก็จะเป็น องค์ประกอบนะครับ เราจะ ดูตรงนี้นะครับ หัวข้อตรงนี้ อันนี้คือจุดโฟกัสจุดเบลอนะครับ มุมมองภาพ นะครับ สีสัน นะครับ การวางตำแหน่ง นะครับ เส้นนำสายตา นะครับ เชื่ออยากให้ถ่ายรูปส่งมานะครับ ถ่ายรูปส่งมาว่า เรากำลังใช้กฎอะไรอยู่ กฎอันแรกคือเส้นนำสายตานะครับ ถ่ายในบ้านเนี่ยนะครับ เอาอะไรมาวางให้มันเป็นเส้นนำสายตาไปหาวัตถุนะครับ ข้อที่ 1 เส้นนำสายตา ข้อที่ 2 จัดวางตำแหน่ง นะครับ จะวางตำแหน่งยังไงให้เป็น focal point ข้อที่ 3 ใช้สีสันนะครับ สีสันช่วยให้เรื่องราวโดดเด่นนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 มุมมองภาพ ไม่จำเป็นต้องซื้อโดรนมาถ่ายนะครับ เราจะใช้มุมเงยก็ได้มุมก้มก็ได้นะครับ เราวางปากกาบนพื้นแล้วเรายืนถ่ายเราก็ได้มุมโดรนแล้วนะครับ ฉะนั้น ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ต่อไปข้อที่ 5 จุดโฟกัสและจุดเบลอทั้งหมดมี 5 ข้อนะครับ ถ่ายมาตามกฎนี้นะครับ เขียนมาด้วยนะครับว่า เราใช้กฎอันไหนอยู่นะครับ แล้วส่งมาทางอีเมลนะครับผม 5 ข้อนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้ครับ